ป๊าดโถ ป๊าดโถ ออนซอนโซล่าเซลล์สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆช่องทางทั่วโลก มาเบิ่งอันนี้ครับพี่น้องวันนี้ ไดโว่ครับ ไดโว่ขนาด สาม นิ้ว ใส่แค่สองแผงเลยครับ เบิ่งความแห้งของน้ำ นี่ โหดแห้งครับ ไดโว่สายโหดครับ ขนาด สาม นิ้วครับผม ได้น้ำแบบนี้เลยเฮ็ดจั่งใดน้อสิเห็นชัด สักครู่ครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นไดโว่สี่แปดโวลต์ครับผม ท่อน้ำออกขนาด สาม นิ้วนะครับ เป็นท่อสุดสายยาง ได้น้ำแห้งๆแบบนี้โหดๆครับผม มื้อนี้แดด สามสี่โมงแลงแล้วครับ นี่ ฟ้ารัวๆครับ ใส่สองแผงแบบนี้นะครับ แห้งๆกันไปเลย สาดแก่ใจ ผู้ใดมักของแห้งครับ ได้ปริมาณน้ำหลายนะครับ เหมาะสำหรับย้ายน้ำนะครับ เหมาะสำหรับย้ายน้ำ ก็ชุดนี้ขายอยู่ เก้าพันแปดร้อย บาทครับ เก้าพันแปดร้อย บาท เอาไปเลยครับ พี่น้องโหดๆ ดูเดือด นี่ก็แผง สามร้อยสิบ วัตต์ มีอยู่ชุดเดียวครับ เป็นอย่างคือมีชุดเดียวทาง มีชุดเดียวยันว่าแผงเหลืออยู่แค่นี้ครับ ปิดการขายบ่ทันเนาะครับ เหลือแผงอยู่สองแผง ส่วนปั๊มน่ะหาได้ยามใดก็หาได้ครับผม แต่ว่าได้แผง แผงนี่หาบ่ได้แล้วนะครับ แผงหายากแฮงครับตอนนี้ ก็ได้แผงโมโน สามร้อยสิบ วัตต์ไปนะครับ สองแผง ชุดนี้ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เอาไปแห้งๆเลยครับพี่น้อง แดกมักได้น้ำหลายๆนะครับ เป็นปั๊มที่ โอ้โห บ่น่าเชื่อครับ โหดแห้งนะครับ ได้น้ำโหดๆครับ ยกน้ำได้บ่สูงนะครับ เหมาะสำหรับย้ายน้ำนะครับ สูงบ่เกินห้าเมตร สิบเมตร อหย่างจั่งซี้ได้อยู่นะครับเนาะ แต่ว่าได้น้ำหลายนะครับ ได้ปริมาณน้ำหลายๆเลย นี่ครับ เป็นมอเตอร์ brushless แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ตัวนี้เอาไปใส่กันนะครับ จั่งใดก็ฝากไปนำแน่นะครับเนาะ ฝากขอบบุญขอบคุณไปถึง เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ให้ความเมตตากรุณาอุปถัมภ์มาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือแต่พาเลทเปล่านะครับ บ่เหลืออิหยังแล้วล่ะ ขายเบิดนะครับ ทุกชิ้นทุกอัน ก็สิเหลือแต่ปั๊มเปล่าๆกับแผงใหม่ บ่กี่แผงนี่เนาะครับเนาะ บางคนก็มาฮอดบ้าน บ่เห็นของเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็จั่งใดก็ที่นี่เหมือนเดิมคือเก่าเนาะครับเนาะ สนใจก็มาได้เด้อครับเด้อพี่น้อง มีหยังก็ถามไถ่ได้คือเก่าเหมือนเดิม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ